สัพพทานัง ธรรมทานัง ชินนาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องความเชื่อผ่านกาลามสูตร ซึ่งสอนให้พิจารณาไตรตรองด้วยปัญญา ไม่ให้เชื่อสิ่งใดเพียงเพราะการบอกต่อกันมา พระองค์ทรงให้หลักการอย่าเชื่อเพราะสิบประการนี้ เช่น อย่าเชื่อเพราะฟังตามๆกันมา อย่าเชื่อเพราะมีในตำรา หรืออย่าเชื่อเพราะนับถือว่าบุคคลนั้นเป็นครูของเรา แต่ให้เชื่อได้ก็ต่อเมื่อได้พิสูจน์แล้วด้วยตนเองว่าดีจริง หลักการสิบข้อของกาลามสูตร หนึ่ง. อย่าปลงใจเชื่อเพราะการฟังตามๆกันมา สอง. อย่าปลงใจเชื่อเพราะการถือสืบสืบกันมา ตามประเพณี สาม. อย่าปลงใจเชื่อเพราะการเล่าลือ สี่. อย่าปลงใจเชื่อเพราะการอ้างตำราหรือคัมภีร์ ห้า. อย่าปลงใจเชื่อเพราะตรรกะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ หก. อย่าปลงใจเชื่อเพราะการอนุมาน การคาดคะเน เจ็ด. อย่าปลงใจเชื่อเพราะการคิดตรึกตรองตามแนวเหตุผล การพิจารณาตามความรู้สึก แปด. อย่าปลงใจเชื่อเพราะเข้าได้กับทฤษฎีที่ตนยึดถือ เก้า. อย่าปลงใจเชื่อเพราะมองเห็นรูปลักษณ์ภายนอกดูดี สิบ. อย่าปลงใจเชื่อเพราะนับถือว่าสมณะนี้เป็นครูของเรา หัวใจสำคัญของคำสอนใช้ปัญญา คำสอนนี้ไม่ได้ห้ามไม่ให้เชื่อ แต่สอนให้ใช้ปัญญาพิจารณาอย่างรอบด้าน เชื่อตนเอง สอนให้พึ่งตนเองในการแสวงหาความรู้ และเกิดความมั่นใจด้วยตนเองก่อนที่จะเชื่อ พิสูจน์ด้วยตนเอง แม้แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเองก็ต้องใช้ปัญญาพิสูจน์ด้วยตนเอง ความเชื่อเรื่องอื่นในพระพุทธศาสนา นอกจากกาลามสูตรแล้ว พระพุทธเจ้ายังทรงสอนเรื่องความเชื่อในหลักอื่นๆ เช่น ศรัทธาเป็นความเชื่อที่มีปัญญาประกอบ กรรมศรัทธาเชื่อว่ากรรมมีจริง วิปากศรัทธาเชื่อว่าการกระทำจะส่งผลตามมา